เคยเป็นกันบ้างไหมคะ ทาเล็บเองแล้วก็จะแหว่งหรือว่าทาแล้วก็ไม่เต็มเล็บเหมือนกับที่ไปทำเล็บเจลเนาะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงพักเล็บด้วยเลยลองเลือกที่จะใช้สติกเกอร์จากแอปส้มมานะคะ ซึ่งอันละ 11 บาท มาลองดูว่ามันจะรอดไหมเอ่ย เช็ดทำความสะอาดก่อนนะ สีนี้นะคะที่เลือกมาดูว่ามันจะน่าจะปังอยู่ ใครมี base coat หรือว่าตัว top ใสยังไงก็เอามาใช้ protect หน้าเล็บก่อนได้เนาะที่จะแปะสติกเกอร์ เลือกมาก่อน2สีนี้รอดไหมไม่รู้มาดูกัน 11 บาทนี่คือต่อ 10 10 12 ชิ้นนี้นะคะ 1 แผ่น หลังจากลอกมาแล้วเนี่ยก็เอามาติดที่นิ้วได้เลยนี่เป็นไซส์ที่คิดว่ามันจะเข้ากับขนาดของนิ้วเราที่สุดเนาะตัวน้อง cotton bud เนี่ยช่วยได้มากๆเลย ให้มันติดกับเล็บเรา อันนี้คือพลาดมากที่ใช้ตะไบนะคะ เพราะตะไบที่มันทำให้แหว่งเนาะแล้วมันแหว่งไปด้านหนึ่งแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวรอบต่อไปก็คือจะใช้เป็นที่ตัดเล็บแทน อันนี้มาลองแบบเพชรบ้าง ลองแปะให้ครบดูทุกนิ้วเนาะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเล็บนะคะ นี่ง่ายกว่าเยอะเลย สติกเกอร์มันจะบางเนียนกลืนไปกับเล็บนะคะ ไม่ได้protect ตัวหน้าผิวเล็บอะไรมากมายเหมือนเล็บเจล เหมาะกับคนที่พักเล็บอยู่แล้วก็ฉุกเฉินต้องออกไปงานนี่ก็สามารถถูไถได้นะ EP หน้ามาดูว่ามันจะรอดไหมนะ